วันนี้จะมา รีวิวนะครับ รีวิวยางนะครับ ยางของตัวมิชลินนะครับ ที่ผมใช้อยู่คือผมแนะนำตัวเองนิดนึง ผมชื่อต้อมนะครับ ใช้รถ CRF 300L ครับ อายุรถก็ประมาณ 1 ปีแล้วล่ะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะมารีวิวยางสักนิดหนึ่ง ยางที่ผมใช้ของคันนี้เนี่ยเป็นยาง ของมิชลินนะครับ <coughs> เป็นตัว Enduro นะครับ ข้างหน้าเนี่ย เป็นตัว hard นะครับ เป็นตัว hard Enduro เดี๋ยวผมให้ดู เอ้ย medium เหมือนกัน Enduro Medium นะครับ มิชลิน Enduro Medium ตอนนี้ใช้มาแล้วประมาณสัก 4-5 ทริปนะครับ ให้ดูสภาพยางข้างหน้าผมว่าข้างหน้ามันไม่ค่อยมีปัญหานะ 4-5 ทริปมันยังโอเคอยู่เลย อันนี้ข้างหลังครับ อันนี้ข้างหลัง ข้างหลังก็ 4-5 ทริปเหมือนกัน สภาพมันก็ดอกยางก็ยังโอเคอยู่นะครับเห็นไหม แต่ทริปที่ผมไปก็หินนะ ส่วนใหญ่ก็หิน หินบ้างแล้วก็ดินบ้าง ผมวิ่งอยู่แถวภาคกลางครับ พวกโซนหนองยาป้อง โซนสุพรรณอะไรเงี้ยครับ สภาพยาง 4-5 ทริปผมว่าโอเคนะ เมื่อก่อนเนี่ย ผมแนะนำก่อนว่าผมเคยใช้ยางมาแค่ 3 ยี่ห้อนะ เริ่มต้นเนี่ยผมใช้IRC VX 30 แล้วก็ รอบ 2 ผมเปลี่ยนมาเป็นMetzeler แล้วรอบ 3 เนี่ยเพิ่งมาเป็นมิชลิน นะครับ ดูสภาพ โอเคนะ ผมว่าโอเคนะ กับตัว 300L ใส่มิชลิน แต่ดอกมันจะไม่ค่อยโหดนะ ถ้าเทียบกับ V-Moto เทียบกับ IRC อะไรเงี้ย หรือเทียบกับ Duro อะไรเงี้ย ดอกจะไม่โหด ส่วนเรื่องราคาเนี่ย ข้างหลังอยู่ที่ประมาณ ถ้าผมซื้อมาประมาณ 2,600 ข้างหน้าเนี่ยประมาณ 2,800 ข้างหน้าแพงกว่า งงไหม ข้างหน้าแม่งแพงกว่าข้างหลัง <laughs> สีทิปยังโอเคนะ ผมว่าสีทิปเนี่ย โอเค มันไม่ได้ฉีก ถามว่ามีฉีกไหมก็มีฉีกนะ แต่ว่าไม่หนักมาก ก็เกาะ ตอนนี้ก็ยังใช้ดีอยู่ มิชลิน ดอก ยังสวยอยู่เลย ก็ตัวเป็นรุ่น Enduro นะครับ ข้างหลังมัน 20/90 20/90 Enduro Medium